คือบ่ขวยพ่อแนมสิเสียท้อง
ไปขวยพ่อไปไป
ไปขวยพ่อไปแป๊บนึงลูกไปไปไป
<coughs>
โอ้ยโอ้ย หนูกินก็ได้ มอมแมมมากเลยกินเสร็จแล้วไปอาบน้ำนะครับ หนูมอมแมมมากเลยเอาหมอข้าวอันนี้มาตักให้พ่อวางดิ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
พ่อกินข้าวคนเดียว หอยทอดมาเอาหอยทอดมาให้แม่บอลกินหน่อย
ด้วย
หนูทำไมไม่เอาจานมา
โอ้ย
หนูอย่าทำแบบนี้หนูนั่งกินดีๆเออ กินแล้วอาบน้ำนอนนะครับ ดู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 
แล้วหลงมานอนทำไมลูก
เอากระบอกให้ลูกน้ำแม่เขา
ผม
ให้กินแล้วบ้างหัวคำบ้างหัน ให้กินอีกเบิ้ง เห็นคนกินก็สิอยากนั่ง อันมื้อเจ้าให้กินนมเม็ดแล้วหาเม็ดกะเอาอันแต่เอาหัวอาหารให้กินเอานั่นกระบอกแดงๆก็ได้วะพ่อนั่นน่ะ
ไม่ก็ ไม่แข็ง พอมันเป็นก้อนเลยแช่จนเป็นก้อน
เอามันทำไมเป็นก้อน
แต่ FC ส่งมาเป็นลังเลยอยู่ใส่
นี่หัวอาหารอยู่นี่
น้องแม่อันที่ว่าเป็นลังอันที่ว่าปลาอีหยังนี่เลย
อุ้ยอันนั้นมันกินแล้วตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
ไหนตัวไหนพอ
ฮะ
อยู่ใส่
นี่ไงถุงสีฟ้าๆนี่ไง
ลงมานี่ลูก เฮ้ยแม่ ลงมานี่ ลง เอากระป๋อง
ไปล้างมือก่อนนะ โอ้ยเผ็ดแต่หน่อย
เอาอยู่ใส่กัน
น้องปีน
แม่โทรศัพท์อ่านมิ้นไหม
ได้ได้เดี๋ยวเปิด
เอาเปิดมั้ย โอ้ย
น้องกินชิมไหม
เอาเอ้ยพ่อน้องลูก
เผ็ดเลยเนาะ
เค็มเหรอ
เผ็ดเค็ม
เค็ม
ไม่เค็ม
ฟังยังฟัง
ไม่ฟัง
ขัวลาบไปเขาเลย
เอาส่งหากันให้พ่อน้ำมีปลาสุ่มนะ
ไม่ได้เห็นเนาะ
ปลาสุ่มนะปลาสุ่ม
น้องฟางไปขัวลาบให้พ่อยุค่ากับเขาตั้งแต่เหลือแต่บางเว้นค่ะ โอ้ยอยากอ่านน้ำสิลูกหนูอยากอ่านด้วยใช่ไหม
อืม
นี่ป้าเดือนบอกว่าป้าดน้องปิ่นเพิ่งกินข้าวติลูกว่าสิ ไปกินที่ล่ะ
ตรงไหนอะแม่
ฮะ
ในตู้เย็น
ในตู้เย็นมั้งอหย่างสมปลา ในตู้เย็น น้องฟางไปทำกับข้าวอยู่นะคะน้องฟางไปทำกับข้าวให้พ่ออยู่ขัวลาบค่ะที่แรกว่าแต่พ่อจะกินดิบ มันกินไม่ได้ ค่ะเพิ่งได้ทานข้าวกันค่ะมาแม่แม่ FC มาทานข้าวทานข้าวด้วยกันนะคะ หนูได้หมกไข่ปลาค่ะ แล้วก็ได้ยำน้องเฟิร์นทำยำกินค่ะยำวุ้นเส้น แล้วก็หนูก็มีหอยทอดมาจากตลาดนัดหนูซื้อหอยทอดมาค่ะ
ไม่น้
น้องปินกินหอยทอดค่ะน้องปินไม่หิวข้าวบอกว่าไม่หิวข้าว กินน้ำเยอะเดี๋ยวก็อิ่มกินข้าวไม่ได้ มันแจ้งเตือนอยู่นะแต่มันช้า ช่องที่แจ้งเตือน
ระวังมือใส่ไฟ
แสดงว่าแม่ไม่ได้กดติดตามช่องเล็ก
ไก่ทอดเขาเคยกินบ่อยจัง
พี่เฟิร์น วันนี้ก็ไม่มันไข่ไข่อะไรบอก
ไม่ใช่แก้วพี่เฟิร์น เห็นไหม
ไม่เห็น
อืม
ค่ะมาค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ น้องปินกินดีๆหนูอิ่มยัง กินดีๆลูก
กินนี่ไหมเนียมไหม
มาค่ะมาทานข้าวด้วยกันเด้อวันนี้ ได้ปลาส้มของแม่ไพนะคะแล้วก็ได้หมกไข่ปลา ไม่ว่าก็ มาใจหมกไข่ปลาให้พอ
พ่อเลย
พ่อเอาจานมาน้ำในเด้อเท้าเท้ามายัง กิน
รู้สึกเหมือนท้อง
ได้ลงอิ่มมันนะ
ปวดท้อง
ลองก็ไปอยู่นั่น
ไปห้องน้ำ
ไม่ได้หนูไม่ได้ปวดขี้
โอ้ยกินเยอะไง
เฮ้ย เอานี่มาห้อย
มันจุกนะพอแล้วมันไม่ต้องกินแล้ว
เร็วมันขึ้นอย่างนี้เร็วๆ
แต่หนูไม่ได้
มึงแม่มึง
มันขึ้นไปเองมันดอก
บ่ได้ข้าวสารนี่แม่ข้าวสารผู้ใด
สารแม่ไม่โชคนั่นละ
ทำเป็นโชค เจ้าไปเห็นหน้าเจ้าไปเอาของเขามากิน นะ
ไม่เล่น
ข้าวสารเนี่ยนี่ข้าวเจ้าตัวนี้
พระเจ้าก็บอกว่ามันมืดหุงไง
นั่นเพิ่นเกลือมาให้เฮา
แต่เขาบ่ไม่หุงกินอ่ะ
แล้วเฮาเครียดหน้าอยู่
เขาบ่ได้กลับบ้านน่ะ
มัน
โอ้
จะปิดเครื่อง
สาธุ
กินลูกกินเปล่ากินลูกได้อาบน้ำ
นี่น้ำมาเจ้าขอน้ำมากินโอ้
ไม่จุก
แต่เป็นยังไงนะ
แบบนี้ แบบ
ให้กินแน่ไข่ปลาแซ่บบุลูกหักไม่แม่เบิ้ง
เป็นแค่ปลาหลวมเลยไง
ตะเลื่อนอาบน้ำก่อนมูเมียนค่ะ
อืม
ไม่เป็นไม่กินข้าว
ไปนั่งน้ำพุ่นเลยใต้พัดลมเลยไปไป
ไม่ใส่มัน
บอแป้งสบู่ใส่ลงอ่ะ
อืม
ให้เปิ้ลให้เพชรอ่ะ
ไม่ไปกินข้าวอ่ะ
น้องปินอิ่มแล้ว
เออมันมานั่งมาดีๆ
น้องปินอิ่มแล้วเหรอครับกินแล้วไปนั่ง
จุกท้อง
หนูจุกท้องโอ้ตายแล้วลูกไป
หันหน้ามานี่
กินเดือกันยังที่ตัวเอาเปิดให้พ่อในไปอย่างนี้แม่เปิด
ดู
เปิดให้ลูกแน่ลูกเปิดไปได้
ดูอะไร
ดูที่ตัวเอง
ดูไลฟ์สด
ดูแลสด
ดู โอ้ดูยังไง
หนูกดไลค์ยัง
อะไรยังเดี๋ยวมีคนดูอยู่คน มันก็ว่ายังไง ผมก็จะไลฟ์ด้วย
อ่านออกไหม
เบิ่งว่ะ
โอ้โห
เอ้ยทาแป้งกับย่อมเต็ดหนาเบิ่ง
แป้งมันฟู
อย่าง
ผูใส่หมูกบโพด
อย่าง
อันนี้ฝ้าวกับฝ้าวโพด
ดูนะ
อาบน้ำกับย่อมเต็ดหนา
โอ้ย
อะไรเป็นก้อน
เป็นก่อนให้ก่อน
อะไรเป็นก้อน พอหลังแกะอันออกมาไหม
ได้แล้ว
ว่าหนูกดไปดิ
หนูกดไลค์นะโอ้หนูกดเป็นทวาเก่งเก่งเก่ง
ไหนก็กดยังไง
ไหนยังไม่กดเลย
ไหนกดตรงไหน
กดตรงนี้
ไหนไหนไหน
กดกระดิ่งนี่ไงตรงนี้
กดตรงนี้
ไหนมึงกินโอ้
เอากดไม่ได้
กดได้
มึงกินยาผัดไทยอย่างโอ้กินมาเป็นแบบนึง
เออนั่นเด้
แต่ผสมนั่นน่ะ
ผสมไม่พอไหมลูก
สมอันแม่สมปลาดุกอันผักสมกาเอาที่ตรงนี้ เล่นมือเลยป่ะนี่
ลุงนวลบอกว่าจะไปหลอกลูกอีกเด้อ
แต่ก็ทำยังไงเนี่ยทำไมไม่เห็นเม้นขึ้นเลย ไหนเม้นก็ดูเม้นตรงไหน เนี่ยแค่สดเนี่ย นี่เขาว่ายังไง FC เขาว่ายังไง
หนูได้ ถั่วลาบค่ะ
หนูอ่านไม่ออกเหรอ
แกอีกบ้างหนูน่ะ
อย่ามาหาพ่อเดินขยับมา หนูอิ่มหรือยังกินข้าว
คือ
จบแล้ว
หนูจุกหนูจุก
กลัวพ่อเลินไหมนี่ ไม่กลัว อีหลอกกัน ว่าพ่อหัว
พี่แต่ว่าถ้าแป้งให้เมียขูดเอาเลขบ่มันนะ
เอาเหล็กเลยเนาะ
อันนี้ถ้าแป้งหนาบ่เสร็จน้องมันก็เป็นขาบตัว
เขาว่ายังไง FC เขาว่ายังไง อ่านออกไหม อ่านไม่ออกอ่านไม่ออกทำไมไปดูต้องไปดูด้วย
ก็เลยอยากดู
พี่จะเป็นขี่ให้ดาวหนูอยากขี่ไหม ทำไมไม่อยากขี่
หนูขี่ไม่ได้ หนูตัวโตหนูเป็นเด็กบอกว่า
เป็นเด็ก
โอ้เป็นเด็กอยู่
อาบน้ำหล่อนบ่เนาะตะเลิศเอฟซีคุณนะ
เขียนตัวหนังสือออกไหม เขียนออกไหมเขียนเป็นไหม
หนูพูดเอาใช่ไหม ทำไมน้องปิ่น
ลองไปเม้นดู
ไม่เป็น
เขาอ่านว่ายังไง ไม่รู้
อนุบาล3อันออกวันนั้นอู้อัจฉริยะแล้ว น้องปิ่นเนาะ
นี่เดี๋ยวพ่อจะอ่านให้ฟังเนี่ย หนูเข้าไปดูในช่องพ่อเลินใช่ไหมดาวเคียงเดือน DaoFamily พ่อเลินทำไมหล่อจัง พ่อเลินเป็นคนขยันมาก
ใช่ไหม
ใช่ไหมนี่ทางก็เขียนไว้นี่
ใช่ไหมอุ้ยใช่
ใช่ไหมครับ นี่เขาเขียนไว้ว่า พ่อเลินเป็นคนที่หล่อและสุดยอดมาก นี่เห็นไหมนี่ไหม
<laughs> งง
ทำไมต้องงงด้วย เนี่ยเขาเขียนไว้ว่า อุ๊ยตาเลินทำไมหล่อจังหล่อเหมือนน้องดาวเลย
ใช่ไหม
ใช่ไหม
อ่า
โอเคเอาถือเอาอ่านไปด้วยนี่
อ่านไม่เป็น
อ่านไม่เป็นยังไงพ่อเลินอ่านไปแล้วนี่
อ่านไม่ออก
ก็ดูไปเรื่อยว่ะทำไมไม่มีเสียงด้วย
ไม่มีเสียง
อ้าวก็เปิดเสียงว่ะ
รถด้วยเดี๋ยวมัน
FC ว่ายังไง นี่
มันเป็นสูงแล้ว
FC เขาว่าไงลูก ไม่รู้ โอ้
เดี๋ยวกันสักหน่อยหนูไม่อยากดูแล้ว
หนูไม่อยากอ่าน
หนูไม่อยากอ่าน
หนูดูเฉยๆหนูไม่อ่าน
หนูไปอาบน้ำหรือยังลูก
ยังเลย
เอาไปถือกล้องไปหา น้องดาวไป กล้าไหม
ถือกล้องไลฟ์สดนะครับไปเลยถือไปด้วยให้ดูน้องดาวไปนั่งกับบนเก้าอี้นะครับ
ถือกล้องเนี่ย ถือไปหาดูน้องดาวบนเก้าอี้นะครับ ถือขึ้นไปแบงค์ด้วยไม่ต้องถือตัวนี้
ไม่ต้องเอาไม่เอาต้องเอาโทรศัพท์
เอ๊ะถือกล้องตัวนู้นถือ
ไป
ถือกล้องตัว นู้น
power bank ไปด้วย
โอ้เจ๋งเว้ย
ถือตัวนั้นไปด้วย
ถือไปด้วย
โอเค
โอเค ถือกล้องไปด้วย โอ้โห
ให้
สุดยอด
หันไปนู่นหาน้องดาวนู่นไปดูน้องดาวไปดูน้องดาว
หันไปหาน้อง ฮะ เดี๋ยวไปหันไปดูน้องดาว
แต่กล้องมันล่ะ
ถือดีนะ
ถือดีถือดี
เดินน้องดาวเรียก
เดินไปดิ
เดี๋ยว
เดิน
เรียกน้องดาวด้วยงั้นพ่อไม่ซื้อจักรยานให้นะ
ดาว
ยกขึ้นสูงๆไม่เห็นน้องดาวเลยลูก โอเค
เดินไปอีก
ขยับไปอีก
หนูไปยืนบนเก้าอี้อ่ะไป
อยู่บนเก้าอี้ใหม่
นั่งบนเก้าอี้อ่ะ
ส่งน้องถือเก้าอี้ก่อนเลย
หนูจะเอาไว้ตรงนี้แหละ
น้องถือ
มันจะเอาไว้ตรงนี้แหละ
หนูจะเอาไว้ไหน
ขอ
หา
หนูต้องเอาไว้หนูถือเลย หนูเรียกน้องดาวด้วย
ไปนั่งบนเก้าอี้
ไม่หนูจะ
มีตรงนี้
เดินบน
ไอ้ดาวไม่ถึงเนี่ยมานั่งตรงนี้
หนูก็ให้รอเดิน
ก็หันหน้าไปดูไอ้ดาวเอาถือด้วย
เอาวางไว้
โยโยหนุยถูก
งั้นพ่อไม่ซื้อจักรยานให้นะ
โอเค เรียกดาวด้วยเห็นไหม
ดาว
นี่เอาลงอีกหนูก็ เอา
ไม่ใช่มันเดินนะ
เรียกไอ้ดาว
โอ้ย
งั้นพ่อไม่ซื้อจักรยานให้นะถือกล้องดีๆ
เรียกน้องดาวดี
ดาวดาว
น้องดาวรักกันนะ บอกน้องดาวอ่ะ
ว่า
คุยกับน้องดาวสิลูกหิวไหม
ดาว เหนื่อยไหม
อิ่มหรือยังถามดู
อิ่มหรือยัง
การลงเดือดมอที่ปีหนึ่งกว่า เรียกดาวสิลูกถือให้เห็นน้องดาวด้วยมันไม่เห็นน้องดาวอ่ะ
เห็นอยู่
ถามสิน้องดาวอิ่มยัง
อิ่มยัง ดาวอิ่มยัง
โอ้ยนั่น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 น้องดาวขอหนูแล้ว เสียงใครเนาะน่ารักจังน้องปินบอก FC ว่าใครถือกล้อง
หนูเอง
หนูเอง หนูชื่ออะไรบอก FC ด้วย
ชื่อปีน
FC มองไม่เห็น
หนูชื่ออะไรครับ
ชื่อปีน
หนูเองอะไร หนูเอง หนูเองใคร บอกว่าป้าวอนกับพ่อเลินกินข้าวอยู่
ป้าวอนกับพ่อเลินกินข้าวอยู่
หนูเลยมาเป็นตากล้องให้
หนูเลยมาเป็นตากล้องให้
ถาม FC ซิเห็นน้องดาวไหมครับ
เห็นอยู่
ไม่ FC นะเห็นน้องดาวไหมหนูถือกล้องอ่ะ
เนี่ยเห็นอยู่เนี่ย
มาขอมาขอเออ กลับมาคอยกันนะ เว้ยกลับมากันหน่อย
FC ว่าไงหนูเห็นไหมน่ะ FC เขาว่ายังไงลูก
เอ้า กล้องมันเป็นไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กล้องเนี่ย
เอาเป็นกล้อง <laughs> มือกล้องใส่เป็นอย่างนั้น
อะไรเป็นอะไร หนูกดโดนอะไรหรือเปล่าปล่อยมือ
หนูได้กดโดนอะไร
ใช่ไหม
เอา power bank ออกก่อนแต่ตัวลูกมันมีแบตบอลน่ะเอา power bank ออกให้น้องก่อนมันหนัก
อืม
เออ
ไอ้ดาว ฝุ่น
FC เขาว่ายังไงลูก
หนูอ่านไม่เป็น
ฮะ
หนูอ่านไม่เป็น
หนู อ่านไม่เป็นหนูต้องถือไปข้างบนอย่างนี้ลูกเออเอาถือไว้ เออมองเห็นดาวไหม เอาลองดู เอาพ่อทำให้เอาโอเค FC เขาว่าไง
อ่าน
เนี่ยป้าประภัยเขาว่ายังไงเนี่ย ป้าประภัยบอกว่าน้องดาว น้องดาวเห็น FC ไหม ถือดีๆถือดีๆถือดีๆลูกเดี๋ยวพ่อกินข้าวเสร็จเดี๋ยวพ่อมาเปลี่ยนนะ ครับ หนูนั่งตรงไหนลูก นั่งเก้าอี้เหรอ
เอาบ้างทั้งโต๊ะให้หลานแหม
หนูจะนั่งบนแช่ไหมเอาอย่างนี้ก็ได้มาเดี๋ยวพ่อถือให้มา
ให้หลานนั่งทั้งเตียงนะแม่
เดี๋ยวพ่อตั้งกล้องมาให้มานี่ เดี๋ยวพ่อกินข้าวก่อน โอเค เอาหนูมานั่งตรงนี้ลูก ดูดาวดูดาวเรียกไอ้ดาวเรียกดาวนอนดาวนอน เห็นไหมป้าประภัยบอกว่าวันนี้น้องดาวนอนดึกเห็นไหม อ่านคอมเมนต์ด้วย
หนูอ่านไม่เป็น
สวัสดีครับยามค่ำคืน
สวัสดีครับความค่ำคืน
คิดถึงน้องปินหรือเปล่า
คิดถึงน้องปินหรือเปล่า
คิดถึงน้องดาวหรือเปล่า
คิดถึงน้องดาวหรือเปล่า
พูดดังๆไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
คิดถึงน้องดาวหรือเปล่า
แค่อันว่าได้ แม่กดอันนี้ให้เนี่ย
ไอ้ดาวมันเต้นอยู่
ถามดาวดูไม่ง่วงนอนเลยครับ
ง่วงนอนเลยครับ
น้องเป็นง่วงนอนแล้ว
น้องบินง่วงนอนแล้ว ก็เลยไม่อ่านคอมเมนต์ได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ไม่อ่านคอมเมนต์ได้ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อ่านไม่เป็น
เออไม่อ่านก็อย่าอ่าน
เสียงไม่แล้วเนี่ย ไม่ทำให้
ไปว่าบ่กิน
มันเป็นครับ ตั้งกล้องมานั่นแหละ มานี่ลูก
ไปอาบน้ำไปให้พี่เฟิร์นอาบน้ำให้ไป
อาบน้ำไปพักผ่อนเลยลูกไป
ไปเอาเสื้อผ้าไปแล้วก็ไปอาบน้ำได้พักผ่อนลูก อะไร ว้ายไม่อยากอาบได้ไงมันดึกแล้ว
พี่เฟิร์นอาบอยู่ อ๋อพี่เฟิร์นอาบอยู่เหรอโอเค
ผมเป็นวันนี้เก่งมากนะ เก่งมากลูก เดี๋ยวพ่อจะพาไปถ่ายคลิปด้วย ไปไหม ดาวเอ้ยไม่นอนเหรอลูก อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ